สบายดี เจอกันอีกแล้วดำหน้าได้มือนี่ได้โอ้มึงแน่เลยจ้างเขามาลุยนี่
คือบ่ลงน้ำมึงน่ะฮะ <laughs> โอ้ยกอดแต่ว่า
แล้วแล้วเด้อแล้วแล้วเด้อ
โอ้มื้อนี้บ้านเฮาคือคนหลายแต่ว่า
บอกว่า
เอาไปเรื่อยๆ
ดำหน้ากองกด
ผู้สาวเขาบ่มักคนดำหน้ากองก้นได้ดง
โอ้ยบ่ดำหน้ากองกดให้ดำได้ได
จะมีวิธีได้เอา
แนวเดียววะ
นะนี่ดงมึงก็ตีลังกาพี่น้อง
เออ โอ้ย เขามักเลยขนาดนี้นะ
ดำเนาะ
มื้อนี้แล้วบ่
แล้วแล้ว
มื้อนี้ไปดำนาไผ
มื้ออื่นไปดำนาผู้สาว สาวบรรลาหน้า
อีน่ะ อีนาแลได้อีก
โอ้ยผู้แหละเจ้าละหาน้ำผู้แหละ
ว่าเชื่อมาสอนวิธีดำนาแบบบ่กองก้นดูสิดำแนวใดเฮ็ดใหม่ดูหันนี่
เออมาสอนที่ดำนาผู้กองคนเนาะแต่ตอนแรก
เออ
ชีวิตเอียงตัวหน่อยหนึง
เออ
นี่
โอ้
นี่นี่ล้ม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 หากแต่มันบ่เห็นหุ่งเด้
เออก็อย่านะคะแนนมันได้เข้าเลย
ตีลังกาอยู่ลังกันบุนะโด่งเว้ย
ตีลังกาดำไปดำหน้าบ่กองก้นก็สิมักก็ได้ในตี้บัดนี้
ซ้ำเบิ่งเด้อ
ขอขอคำคมดำหน้าหน่อย
บ่มี
เดี๋ยวมันตอบง่ายเลยขอขอคำคมดำหน้าหน่อย
ฮะ
ขอคำคมดำหน้าหน่อย
ดำหน้าบ่
เออ
บ่มี <laughs> กำลังมาแล้วเลยคำอ่ะคำนี้
เรื่องขอคำคมดำหน้าหน่อย
อ้ายมันผู้บ่าวดำนาสู้บักไส้ท่องเส้นสำขาของเจ้าบ่ได้ดอก
โอ้โห
เฉียบ
โอ้ ผู้บ่าวรถไถเนาะไถเป็นอยู่นี่หน้าใหญ่กับไถ
หน้าหน่อยเองเองใช้
ไอ้หยังก็หน้าใหญ่ไถ
ฮะ
หน้าน้อยเด้ซะ
หน้าหน่อยเองใช้ครับ
มื้อน่ะแต่ไถแหละ
สามเทือ
<laughs> จักเทื่อก็
อีโม
โอ้ซื่อ
อีโม
เทื่อหนึ่งน่ะจักวิ
ฮะศูนย์ซื้อมันก็เสร็จแล้ว เออ
เพียเพียไปทั้งกระโตเลยบ่ฮะโอ้ย
แต่ต้องศูนย์เพราะว่ามันสิออก
วันนั้นมีหมวกวันนั้นมีรถไถแต่เจ้าเด้
บ่มีไผเอา ฮ้วยผู้สาว เจ้าน่ารักปานนี้ เป็นหนี้คือบ่จ่าย
เกินไปหัวหน้าอยู่น้ำเขาบ่มีค่า
ไปสิพาไปเอา
นี่ไม่อยู่น้ำเขานี่ยังมีค่า มีค่าพอบอ
ในน้ำยังมีปลา ในนายังมีข้าวในใจเจ้ามีอ้ายอยู่บ่บ่รอก็ให้อยู่นำแหน่
เอาเอาเอาเห็นยังล่ะเห็นยังเห็นยัง
พี่หลอดพี่หลอด
ท่านนี่บ่พ่อบ่
พี่หลอด โอ้ยมันน้อยโพด มันบ่เต็มปอด
โอ้ยเสียงอ่ามาใช่นี่
เรื่องของกู
สิไปใช่นี่
เรื่องของกูสุถามกูเห็นยัง
เรื่องของกู
แม่นหยังพวกนี้
เอามือนี้ขึ้นมาผู้เดียวเมื่อไรเห็นมากับแฟนอยู่
เขาทิมกูแล้ว
เอามือนี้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 นะเฮ้ยน่าคือแบบอมเฮกนี่เฮ้ยสิมาเอาเราเย้